ผมบอยปืนจีนครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว Army R หกศูนย์สี่ กันนะครับ มาดูกัน <coughs> เจ้าตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตัว STI ตัวแต่งนะครับ มาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดกล่องมาเป็นยังไงนะครับ เปิดกล่องมาก็จะเจอ คู่มือปืนและก็แมกกาซีนนะครับ เห็นมีคนถามมาถามผมมาแล้วว่าเจ้าตัวเนี้ยเขาไม่มีรางมาให้เหรอ บางทีบางคนเห็นภาพในอินเทอร์เน็ตมาว่ามันมีรางมาให้นะครับบังเอิญรางที่โรงงานผลิตมามีปัญหานะครับเขาเลยยังไม่ใส่มาให้นะครับเขาเลยมาเป็นอย่างนี้ ซึ่งอย่างนี้ก็สวยในระดับหนึ่งนะครับ ทรงจะคล้ายๆกับพวกไฮคาปา มันก็มาจากพวกไฮคาปาแหละ จากตัวต้นแบบแล้วก็แต่งนู่นแต่งนี่นะครับ อ่า grip มือเป็นพลาสติก สไลด์เป็นโลหะนะครับ มีการทำไอ้เจ้าตัว สักๆมาให้ทำให้จับแล้วก็ชับมือนะครับ ศูนย์หน้าเป็นศูนย์หน้า fiber optic โอเคไหม โอเคไหม ทำให้เล็งง่าย ศูนย์หลังบากใหญ่นะครับ เล็งง่ายมากสำหรับคนที่ตามีปัญหาอย่างผมโอเคเลย เจ้าตัวนี้นะครับ สไลด์เป็นสไลด์แยกนะมาดูสไลด์แยก สไลด์ขึ้นสไลด์โอเคป่ะ สไลด์แยกนะครับ ท่อดำนะครับ งานสวย ไกนิ่ม ไกตื้นต้องบอกไกตื้นเพราะแตะปุ๊บ โอเคไหมมันไม่ลึก มันไม่ลึกเหมือนกับไอ้พวกหนึ่งเก้าหนึ่งซึ่งมันลึกมาก แต่ก็ ถามว่ามันมันก็ยังลึกกว่าเจ้าตัว Anubis นะครับของเบลอะ Anubis แตะปุ๊บถึงเลย อันนี้ยังมีช่วงมีช่วงมีช่วงแกปให้ขยับเห็นไหม มันจะมีช่วงอันนั้นแตะปุ๊บไปเลยนะครับ มีบ่อแม็กมาให้นะครับ แมกกาซีนบรรจุสามสิบนัดเป็นโลหะนะครับ น้ำหนักทั้งตัวนี่หนึ่งกิโลกว่านะครับ ขออภัยที่ งานครั้งนี้จะจะไม่มีการตัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ โอเคไหมนะครับ ชิ้นงานค่อนข้างดีนะครับ เป็นตัวที่ บอกเลยว่า Army Army ต้องยิง ซึ่งจริงๆตาผมก็ ยัง <laughs> ไม่ค่อยไหวแต่ว่า งานทำไงได้อะโซนอะ Army ต้องยิง ไม่ยิงไม่ใช่ Army นะครับนะ วันนี้จะ ทะลึ่งนิดนึง นะ เล่นหลอดดูดน้ำกันดีกว่าเนาะโอเคป่ะ ป่ะเดี๋ยวดูให้ ว่าได้ไหมแต่จะพยายามยิงให้นะครับ ก็พอมองเห็นเงาลางๆนะครับ เห็นไหม คุณเห็นไหมเห็นหลอดดูดน้ำอ่ะ เดี๋ยวนะมือผมอยู่นี่ ตึกตึกหลอดดูดน้ำอยู่นี่โอเค หลอดอยู่นี่นะ เดี๋ยวลองให้นะครับว่ายิงได้ไหม ขยับกล้องก่อน มืออยู่นี่หลอดดูดน้ำอยู่นี่โอเคไปมาดูกันว่าโอเคหรือเปล่า โอเคนะครับ ด้วยร่างกายที่ไม่พร้อมแต่ก็ซัดตลอดกระจุยเหมือนกัน โอเคไหม โอเคไหม อืม ลูกกระจุยลูกกระจุยโอเคป่ะ จะถามว่า ยิงดีไหมบอกเลยว่ายิงดีนะครับ แต่ว่าด้วยสายตาที่ตอนนี้ ตาขวาก็พยายามจะไม่เพ่งมากนะ เห็นเงามันลางๆอ่ะ นะครับนะ ก็ยิงให้ดูเห็นไหมมันก็จะอยู่ผมพยายามเล็งไปปลายเห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะโดนแถวปลายๆตลอดเนาะ แต่ไม่ขาดเกือบขาดโอเคป่ะ โอเคไหม นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ มีคนเข้ามาถามก็เลย ยิงให้ดูโอเคไหม นะนานๆทีจะได้ดูผมยิงนะเพราะว่าตาผมมีปัญหาอยู่แล้วถ้าตาหายดีแล้วก็จะพยายามยิงให้นะครับโอเคนะขอบคุณที่รับชมนะครับเราจะมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีกโอเคนะสวัสดีครับ